สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน หนูชื่อนางสาวกัญญาพร อาหรีด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 อายุ 16 ปี ชื่อเล่นชื่อว่าฟ้าใส มาจากชุมนุมส่องฟ้าหาดาว SPS โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยค่ะ พี่ๆหลายคนน่าจะคุ้นๆกับชุมนุมส่องฟ้าหาดาว SPS กันใช่ไหมคะ เพราะหนูได้เข้าร่วมกิจกรรมมากมายกับทางนาริตไม่ว่าจะเป็น หนูมีความชื่นชอบทางด้านดาราศาสตร์ การส่องกล้อง การได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับดาราศาสตร์ที่พี่ทางนาริตได้มอบให้ การได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆทางดาราศาสตร์ค่ะ และนี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมพี่ต้องเลือกหนูค่ะ หนูจะพาไปดูกิจกรรมที่เคยได้ทำเกี่ยวกับนาริตประสบการณ์และผลงานที่เคยได้ทำเกี่ยวกับดาราศาสตร์กันค่ะ
งานแรกเลยนะคะ Amazing Surin Camping Season 3 ค่ะ ทางชุมนุมของเราได้ไปตั้งกล้องให้ผู้คนได้มารับชมดูดาวในวันนั้นค่ะ ต่อมานะคะ Dark Sky Star Party 2025 แคมปิ้งคนดูดาวค่ะ งานนี้นะคะหนูได้ไปเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการตั้งกล้องส่องหาดาวค่ะ ให้ผู้คนได้เข้ามาเยี่ยมชมดวงดาวบนท้องฟ้าค่ะ และนี่นะคะหนูได้เข้าร่วมอบรม NAS ออนไลน์ของทางนาริตที่จัดขึ้นค่ะ พี่ๆได้พาทำกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยค่ะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกเลยค่ะ ต่อมานะคะหนูได้ไปเข้าร่วมค่ายแนทโคราชของทางนาริตที่จัดขึ้นค่ะ ได้ทั้งความรู้ใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ มากมาย ที่ยังไม่เคยได้ทำได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนต่างชุมนุมด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นงานรับมอบโล่เกียรติคุณของทางนาริตที่จัดขึ้นค่ะ ซึ่งชุมนุมส่องฟ้าหาดาวได้รับโล่เช่นกันค่ะ และนอกจากจะไปรับโล่แล้ว หนูยังได้ไปเยี่ยมชมบูธเล่นเกมกับทางบูธมากมายค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกิจกรรมที่ทางชุมนุมส่องฟ้าหาดาวได้จัดขึ้นค่ะ คือการเชิญชวนผู้ที่อพยพช่วงสงครามที่มาพักพิงที่โรงเรียนของเรา ให้มาดูดวงจันทร์ผ่านกล้องโทรทัศน์ค่ะ และหลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมและทำผลงานมากมายนะคะ ทางชุมนุมของเราได้รับเชิญไปจัดค่าย ให้แก่โรงเรียนศรีรามประชาสรรค์ให้ความรู้กับน้องๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้องโทรทัศน์ ให้ความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ให้ความสนุกกับน้องๆ ตัวหนูเองที่ไปนะคะ ได้ไปเป็นพี่ค่าย ให้ความรู้กับน้องๆแล้ว ยังรับบทเป็นพิธีกรหลักด้วยค่ะ หลังจากจัดค่ายแรกไปแล้วนะคะ ก็ยังได้รับเชิญให้ไปเป็นพี่ค่าย ให้แก่โรงเรียนสุรพินพิทยา ก็ได้ไปให้ความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ให้กับน้องๆ ตัวหนูเองนะคะ ได้รับหน้าที่ให้ความรู้สอนวิธีการใช้แผนที่ดาวให้กับน้องๆค่ะ น้องๆ ได้ทั้งความรู้ความสนุกมากมาย ตัวหนูเองก็ได้ประสบการณ์ด้วยค่ะ
และนี่คือผลงานและประสบการณ์ที่หนูได้เข้าร่วมกับทางนาริตค่ะ หนูมีความคาดหวังอย่างยิ่งว่าพี่ๆทางนาริตจะเห็นถึงความตั้งใจประสบการณ์ที่หนูตั้งใจทำมาโดยตลอด และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมพี่ๆต้องเลือกหนูค่ะ หนูนั้นมีใจรักในดาราศาสตร์ มีความชอบ หนูนั้นชอบที่จะดูดาว ชอบที่จะไปตั้งกล้อง ชอบที่จะนำความรู้ไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนต่างที่ค่ะ และหนูหวังว่าพี่ๆจะเลือกหนูเข้าร่วมค่าย NYC ค่ะ เพราะหนูเชื่อว่าค่าย NYC ที่จัดขึ้นนั้น เป็นค่ายที่จะนำความรู้ความสามารถของหนูเนี่ยไปพัฒนาต่อได้เพิ่มยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ